คนเราเกิดมา
ค่ะ
เป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ครับ
ค่ะ
อืม
มันต้องมีกรรมสัมพันธ์กันเนาะมีอะไรสักอย่างที่สัมพันธ์กันที่
ค่ะ ค่ะ
การที่เรามาเจอกันก็เหมือนกันไม่ได้เป็นเหตุบังเอิญต้องมีกรรมสัมพันธ์อะไรกันสักอย่าง
อืม
ค่ะ
เนาะมันก็เลยต้องมีเหตุว่าคนคนนี้จะต้องเป็นลูกของคนคนนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่ทำใครคนที่เป็นพ่อลูกเป็นแม่ลูกกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
การที่กระทำไปลงไปแล้วอย่างเงี้ยมันย่อมส่งผล
อืม
ไม่มากก็น้อย
ค่ะ
ส่งผลทางร่างกายก็ดีจิตใจก็ดีกับคนที่เป็นบุพการีอันนี้เรื่องธรรมดาเนาะเช่นพี่ตุ๊กเป็นแม่คนเงี้ยจะรู้เลยว่าพอลูกมีอารมณ์ยังไงเกิดขึ้นเช่น
ค่ะ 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 ค่ะ
ลูกกำลังโกรธกำลังเครียดกำลังแย่เราจิตใจเราแย่ไปด้วยถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เวลาลูก happy เราก็ happy ไปด้วย
อืม
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ
มากๆ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยการที่เราบอกว่าเราไปวิปัสสนา
ค่ะ
ครับ
ยังไม่ต้องพูดถึงหลวงพ่อจรัญก็ได้ในทั่วไปก่อน
ค่ะ อืม
การที่เราไปวิปัสสนาแปลว่ารู้เห็นตามความเป็นจริง
ค่ะ
พอเรารู้เห็นตามความเป็นจริงใจเราก็จะไม่ค่อยกระเพื่อมใจเราก็จะโล่งโปร่งสบายเ
อืม
ค่ะ
กิดบุญเกิดกุศล
ค่ะ
ถามว่าบุญใครเป็นคนได้ก็ตอบตัวเราได้เองถูกไหมเพราะเราเป็นทำมา
ค่ะ
อืม
ใช่
พอใจเรามันดีแล้ว
ค่ะ
ใจเรามันเกิดกำลังแล้วสิ่งที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่สมมุติว่าเราพูดในกว้างๆไม่ใช่กรณีของพี่นะแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยพอใจเรามันดีแล้วเนี่ยเราก็จะเกิดสิ่งที่ดีๆทำที่ดีๆ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อะไรดีๆไปถึงคุณพ่อ
อืม ค่ะ
อันนี้เข้าใจไหมฮะ
อืม
เข้าใจ
อืมอืม
เข้าใจเนาะเหมือนแค่กรณีว่าเด็กอารมณ์ดีแม่ก็อารมณ์ดีไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
เด็กอารมณ์ไม่ดีแม่ก็อารมณ์ดีไปด้วยคราวนี้ลูกทำอะไรดีๆจิตใจผ่องใสคุณพ่อแม่ก็รู้สึกดีไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้เบสิกอย่างเงี้ย
ค่ะ
เข้าใจไหมไม่รู้
เข้าใจ
เข้าใจใช่ไหมครับเพราะ
อืม
ค่ะ
นั้นคือเรื่องธรรมดาอย่างนี้ก่อน
อืม
ถ้าทำวิปัสสนาได้ถูก
ค่ะ
ได้ตรงสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวเราดี
ครับ
อืม
เราไม่สามารถโยนกองบุญเอาพ่อรับไปเนี่ย
อืมอืมอืมไม่ได้
มันไม่ได้อยู่แล้วแต่ความ
อ่า
ใช่
ปรารถนาดีเราความรู้สึกดีเราพ่อแม่เขารู้อยู่แล้ว
ค่ะ
เรื่องธรรมชาติเสร็จแล้วกรณีของคุณพี่พิเศษนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ว่าเรามี
อืม
คนกลาง
ค่ะ
ที่ไม่ใช่คนธรรมดา
ค่ะ
นี่ก่อน
เป็นระดับครูบาอาจารย์
ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่ใดๆก็ตามคนกลางที่ไม่ใช่คนธรรมดาคนนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเราและตัวคุณพ่อเราด้วยว่ามีบุญมีกุศลเคยทำมาหรือเปล่าเขาไม่เคยทำอะไรมาเลยสมมุตินะสมมติกรณีที่อันนี้ผมขอโทษนะสมมติเฉยๆว่าถ้าว่าคุณพ่อเป็นคนแย่มากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่
อืม
ฆ่าสัตว์ชีวิตตลอดไม่อยู่ในศีลธรรมเลยอ่ะต่อให้คนกลางจะเจ๋งยังไงก็ตามเนี่ยก็ไม่มีทางก้าวเกินกรรมที่คุณพ่อทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่คราวนี้คุณพ่อก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรต่อให้ไม่ได้มีศรัทธาในเรื่องนี้ก็ตามแต่
ค่ะ ใช่
อืม
ลูกมีศรัทธาใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวกลางก็เกิดผลตัวคนที่ทำก็มีผลเพราะว่าเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ทำได้ด้วยตัวเองมี
อืม
บุญมีกุศลพร้อมตัวกลางก็ดีคุณพ่อก็ดีก็จบไง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นอย่างนั้น